ครับ สวัสดีครับ บางคนก็ถามผมมาเยอะ ถามผมมาหลายว่าเฮ็ดส้มเนื้อเฮ็ดจั่งใด บางคนว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลางนะครับ อยากทำเนื้อ เนื้อ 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 ส้มเนื้อ ทำยังไงไม่ต้องไปซื้อเขา บางทีซื้อแล้วมันก็หน่อย เนาะ เขาเจ้าก็ให้หน่อยๆ บางหม่องก็บ่แซ่บครับผม มันก็บ่มีอย่างไรอย่างครับ มีเนื้อนะครับ ครับ มีเนื้อแล้วมีเขา มีกระเทียมนะครับ นี่ผมซื้อที่ปั่นมาเลย กระเทียมเอาเม็ดเล็กก็ได้ แล้วก็แกะเปียกมันออก ถ้าไม่อยากแกะ แกะออกก็บ่เป็นหยังครับ ตำเลย กับข้าวเหนียว บางคนไม่ใส่ข้าวเหนียวไม่เป็นไร อันนี้ผมเอาเช่นไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ทำให้มันแห้งนะครับ มันจะไม่เหนียวครับ กับเกลือขาดไม่ได้ครับ เกลือแล้วก็ชูรส <coughs> ขาดไม่ได้ได้ชูรส มันก็มีเมนูอยู่ซ้ำนี่ครับ เดี๋ยวผมจะฟักเนี่ยกันเด้อครับ อันนี้ครับ หลังจากที่อันนี้นะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องแล้วก็สีฟักเนี่ยครับ บางคนบางคนเอาเป็นนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องฟัก ไม่ต้องฟักก็ได้ หรือว่าจะเป็นเอาเป็นตอนก็ได้ เอาเป็นชิ้นก็ได้ นี่ถ้าเป็น อุ้ย ตกลงอันนี้ นี่ครับ แค่เป็นตอนก็ได้ครับ แต่ว่าผมสิฟักเอา มันต้องเข้ากัน เนื้อช่วงสันนะครับ โอ้ย ฟักแล้ว กินว่าวันนะ ซอยจุผู้เดียวหมดก็สิเฮ็ดสมไว้ บางคนเขาเจ้าจะฮู้นะว่าเฮ็ดจังไดบางคนเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับ บางคนอยากลองทำกินดู แต่ที่ในกรุงเทพเราไม่มีใบตองนะครับ เราก็ใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องก็ได้ ปิด ปิดให้มันแน่นหนานะครับ นี่ก็กำลังฟัก ฟักให้มันละเอียดสักหน่อยก็ได้ บางคนจะเป็น อันนี้ก็ได้ ส้มเป็นชิ้นก็ได้นะครับ ทำเป็นชิ้นก็ได้ แต่ว่าผมฟักเอาดีกว่า ฟักเอาซอยเอามันจะแซ่บ เดี๋ยวฟักมันแหลกก่อนสิมาปรุงให้เบิ่งได้อบัดนี้เฮ็ดจั่งใด ซอยก็ได้ ซอยเป็นตอนนี้ก็ได้ ถ้าผมเอาเป็นฟักละ เฮ็ดกินเองนะครับ ถ้าไม่ทำ ทำกินเองหรือว่าถ้าทำขายเราก็ใส่ถุงมือนะ เฮ็ดกินเองก็ตัดเล็บมือสะอาดอยู่นะครับ ลงไปตอนหนึ่งแล้ว ฟักเด้พ่อแม่น้อง ฟักให้มันแหลกพุ่นล่ะ ครับ ก็จะฟักเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผม ฟักเรียบร้อยหมดแล้วครับผม อันนี้เราบ่ได้ใส่ถุงมือ เราเฮ็ดกินเองนะครับ ทำกินเอง ฟักโคนมุนจักหน่อยครับผม เราก็ใส่เลยครับผม อันนี้เขาบดมาแล้ว หรือว่าตำเองก็ได้ผม กระเทียมใส่เลย ใส่หลายก็แซ่บหลายหอมหลายแล้วครับ แล้วก็ข้าวครับผม อันนี้คือข้าว ข้าวเหนียวครับ ผมแช่น้ำไปเด้ บ่แช่คือว่ามันสิอันนี้ครับ มันบ่เยสิ เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนจักหน่อย ก็แล้วแต่ไปสิแช่บ่แช่นะครับผม แล้วก็ผงชูรสครับ ใส่จักหน่อย ผงชูรส แต่คนสิมักหน่อยมักหลายแล้วไป ครับ มักนัว <laughs> หรือว่าบ่มักนัวนะ ผมต้องผมสองตัวสองส่วนจักหน่อย แล้วก็เกลือครับผม เกลือขาดบ่ได้ โอ้ย เกลือครับ บางคนก็ใส่แต่เกลือเกลือบ้านเราก็ใส่เกลืออีกแบบนึงเนาะ เกลือเป็นเม็ดอันนี้มันเกลือป่นแล้วเราก็ตุ้ยลงไปเลย แต่ถ้าเราถ้าเราเฮ็ดขายก็ใส่ถุงมือแล้วเพื่อความสะอาดกับลูกค้าครับผมเราก็คั่นเลย นำลงไปเลยครับผม คั่นคั่นกะว่าโดนเติบพุ่นแล้วให้มันออกน้ำออกหยังพุ่นแล้วเบิ่งแหน่ถ้าซ้ำนี่ก็เป็นตากินแล้วหอมบ่ครับไหม หอมกระเทียมบ่ครับครับผม ใส่หอม ครับ อันนี้คือกระเทียมบดมาแล้วครับผมโอ้ คั่นจนมันออกน้ำออกท่าพุ่นแล้วครับ คั่นคั่นคั่นเข้าไป ให้พ่อแม่พี่น้องคั่นให้มันคักพุ่นล่ะคั่นมันออกน้ำหมดเด้ อันนี้เฮ็ดกินในของครับเนี่ยมันก็จะเป็นโอ้ จะว่าถึงกินกระเทียมจะว่าถึงกินหยังหอมไหม ข้าวเหนียวพร้อม ครับปัญหาบางคนสิคิดว่า บ่มีใบตอง ก็บ่เป็นหยังครับหรือว่าใส่กล่องกล่องโฟมก็ได้อัดฝาเนี่ยแต่ว่าผมสิเอาถุงยาง หัดใส่ถุงยางครับ คั่นมันหอมๆมันสิล่ะครับ <laughs> นี่ คั่นสมเนาะ คั่นไปเรื่อยๆพุ่นล่ะครับคั่นจนออกน้ำพุ่นเด้ เนาะครับเนาะครับอันนี้แบบเฮ็ดแบบง่ายๆแบบเรียบง่ายครับ อันนี้ปั้นไว้แล้วครับผม เบี้ยนใจเบิ่งแหละนัวพร้อมนะครับ นี่ครับขั้นตอนมันก็ซ้ำนี่ครับ เอาใส่ถุง ใส่เลยนะครับ ขั้นบีบลงมาบีบจุดมากน้อย นะครับแล้วก็บีบเลย <laughs> มันก็จะ โอ้โห ลืมพริกก็บ่เป็นนะครับก็ต้องเอาพริกก็ได้ นี่ มันก็จะเป็นจังซี่ครับนี่เฮาบิดบิดบิดเฮาหนังอย่างรัดเลย รัดอีกทีนึง มื้อก็ถือว่ากินได้นะผมบอกคำเดียวว่ามื้อนี้กินได้แล้ว ก็ดีได้ผม นี่ หนังอย่างหัดแล้วมันก็จะเป็นจังซี่แบบสวยงามนี่ มันก็คือเขาเจ้าขายเห็นบ่ล่ะครับตอมเสียวพริกมาใส่บ่ บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเฮาจะกินเอง นะครับนี่ ไปก่อนปึ๊บนะครับก็คือว่านี่แหละครับ แล้วก็อีกห่อนึงเฮาก็ใส่เลยจวบลงไป เนี่ยผมจะบอกขั้นตอนนะครับเด้อ เฮาเอามาเฮาลงมาข้างล่างครับบางคนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับบีบลงมา บีบลงมา <laughs> บีบลงให้จะบีบล่มล่ะ นี่ครับ แล้วก็หมุนเลยก็จะบีบหมุนตัวตัว ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองนะเด้อนี่เห็นป่ะพอทำบิดปุ๊บมันคือสมพระเจ้าขายนี่แหละ ว่าจะเป็นกระเทียมแล้วก็เข่าครับผมขี้รสใส่น้อยบางคนบ่ใส่ขี้รสเด้ ก็เอาหนังยางหัดเลย รัดเลยจวบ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 เฮ็ดกินเป็นได้ผม ฉลองเมียงสุดยอดคนอีหลีเด้อ นี่มันก็จะเป็นส้มมันสิจ้า สำหรับคนที่ ไม่มีถุง ไม่มีถุงกูพร้อมจะท้องแล้วตอนนั้นล่ะ บ่มีถุงแล้วก็บ่มีอันใบตองบ้านเฮาเนาะ สามารถเอาเป็นกล่องหยังก็ได้ครับผมใส่กล่องนะครับใส่กล่องอะไรก็ได้นี่อย่างผมอ่ะ ผมจะใส่กล่อง ผมใส่เลยแหละ นะครับนี่ อันนี้คือใส่กล่องให้เบิ่งนะครับวิธี วิธีครับ ยัดให้มันแน่นๆคมมันลงเฮ็ดกินเองหรือว่าเฮ็ดขายก็ได้ นี่ครับคมมันลง ถ้าถ้ามันเต็มมันก็ยิ่งแจ๋วเลยอันนี้ไม่เต็มไม่เป็นไรแต่เราคมมันลงคมมันลงคมมันลงครับ นวดมันไป โอ้ยหอมไหมสมิก็หอมกระเทียมหอมเข่าหอมหยังไหม นี่ครับมันสิประมาณนี้ครับเครื่องนึงก็บ่เป็นหยังครับเขาก็ปิดไฟเน็ตเลยบัด คนไปบักแหน่นปุ๊บเขาก็ปิดฝาเลย หรือว่าใครมีข้าวข้าวกล่องของไอ้เซเว่นก็ได้ก็ทำได้นี่ครับก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็สามารถกินได้เหมือนกันครับพรุ่งนี้อีกมือหรือว่าสองมือก็ได้เนี่ย นี่ครับถือว่าสองขั้นตอนที่ผมบอกไว้นะครับนี่ครับ นะครับ ผู้ใดมีใบตองก็สิเป็นอย่างนั้นถ่ายคลิปนี้ มักกะบ่เป็นนะครับ คนบ่มักก็บ่เป็นหนังคนมักกะขอบคุณหลายๆฝากกดติดตามด้วยก็เรียกก้อนเดียวผมก็จะใส่ถุงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ส่งเนี่ยกับผมอย่างไรครับก็ฝากคลิปนี้ไว้สำหรับสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็นนะครับคนไหนที่อยากทำส้มเนื้อกินส้มหมูกินก็เหมือนกันนะก็ทำคล้ายๆกันนะครับคนไหนที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่บ้านเราก็มีมีใบตองก็ห่อได้คนไหนที่อยู่กรุงเทพก็ห่อแบบนี้ได้ นะครับเนี่ย นี่ครับหรือว่าใส่กล่องก็ได้นะสิมันก็สามารถกินได้แหละครับเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรครับเฮ็ดส้มเนื้อใส่หยังแน่ใส่หยังแน่คนที่บ่เป็นคนอยากลองเฮ็ดกินเบิ่ง ก็ฝากคลิปนี้ไว้สำหรับครับฝากกดติดตามและกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับในช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์ครับผมสวัสดีครับ